ตัดตรงเลย
ได้แล้ว ตัด เป็นแผ่นเลย
น้ำยังไม่แรง หลุดอะไรแล้วล่ะก้อนหิน
เดี๋ยวเอาคล้องเอวมั่งจะคล้องเอวไว้
ไปยังยัง ไหวปะน่ะ
คือเรื่อง
โอ้โห
เริ่มดูด้วยเนี่ย
ก็มามาเพื่อที่จะมาเอาน้ำไป ทางโซนของตำบลเนินปอกับหนองสโหนจังหวัดพิจิตรนะครับ เพื่อที่จะให้เกษตรกรเขาได้รับน้ำเพราะช่วงนี้มันเกิดวิกฤตแล้วเขาเขาก็จะเริ่มท้อง แล้วฝนก็ไม่มีแล้วก็ผมมาดูตรงนี้แล้วว่ามัน มันเป็นการกักน้ำเขาไว้โดยโดยเปล่าประโยชน์ ครับก็จะใช้น้ำตรงนี้เป็นประโยชน์มากกว่า
ณตรงนี้เขาทำยังไงคะที่วิธีการกักน้ำของเขาอะค่ะ
ก็เขาเขาจะมีไม้มากั้นแล้วก็เอาหญ้าแล้วมีตะข่ายเพื่อที่จะข่ายปกไว้ก่อนแล้วก็เอาหญ้าอัดเข้าไป แล้วก็บางทีเอาไม้มาบังเขาไว้นะครับก็ตอนนี้มาขอ ขอขอขอสักสักห้าหกวันเพราะว่า การ ปล่อยน้ำรอบน้ำเนี่ยจังหวัดพิจิตรควรจะได้ในรอบนี้แต่เหลืออีกห้าหกวันเท่านั้นน่ะก็จะหมดรอบแล้วเขาก็จะปล่อยไปที่อื่นอีกแล้วเพราะว่าเราได้ตกลงมันมีรอบเวียนกันอยู่ นะครับพอเวียนจะพอเวียนมาถึงจังหวัดพิจิตรแล้วตำบลเนินปอตำบลหนองสโหนแล้วเนี่ยมันก็จะหมดรอบแล้วผมก็จะต้องมันเกิดวิกฤตแล้วจะต้องมาลื้อตรงนี้ออกสักพักก่อนแล้วจะเป็นยังไงพอหมดรอบผมก็ก็เป็นเรื่องของเขาที่เขาจะต้องมาซับกันต่อไปเพื่อจะให้น้ำออก ในในในส่วนของกำแพง